สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาชมรถยนต์ HONDA รุ่น City Hatchback RS นะครับผม อันนี้จะเป็นสีแดง Ignite ราคา เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท สีนี้ไม่ต้องเพิ่มเงินนะครับ มาเริ่มที่ด้านหน้ากันเลยนะครับผม จุดเด่นของในรุ่น RS นะครับ ก็จะเป็นกระจังหน้าดำแบบ gloss black นะครับ แล้วก็จะมีรังผึ้งที่เป็นสีดำด้านนะครับ ให้ดูสปอร์ตมากนะครับผม กันชนหน้าเป็นตัวคาร์บอน มีไฟตัดหมอก แอล อี ดี นะครับ ไฟหน้า Full แอล อี ดี เลยนะครับผม ส่วนล้อนะครับจะเป็นล้อขนาดขอบ สิบหก นิ้ว อันนี้จะเป็นคล้ายๆกับตัวล้อ RS ของตัว สี่ ประตูนะครับ แต่ว่าคันนี้จะเป็นสีดำนะครับ แล้วก็จะมีลมดำทำให้ดูสปอร์ตมากยิ่งกว่าตัว สี่ ประตูอีกครับ มาต่อที่เครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดศูนย์ เทอร์โบ ให้พละกำลังอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้า ถึงจะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ แต่ขับสนุกมากๆครับ ผม confirm ให้เลย ผมก็ลองไปขับเรียบร้อยครับ อัตราการสิ้นเปลืองก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสามจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตรนะครับผม ในส่วนด้านท้ายรถนะครับ ก็จะประมาณนี้ ข้างล่างนะครับ จะมีสเกิร์ตที่เป็นแบบเฉพาะรุ่น RS นะครับ ที่เป็นสีดำตกแต่งด้วยคาร์บอนนะครับ ส่วนพวกสปอยเลอร์รุ่น RS ก็จะเป็นสีดำเช่นกันนะครับ ต่อมาในส่วนของภายในนะครับ ภายในจะตกแต่งด้วยวัสดุหนังสีดำนะครับ ตกแต่งด้วยด้ายสีแดง ผนังข้างบนก็จะเป็นสีดำเช่นกันนะครับ หน้าจอนะครับรองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับ แอร์จะเป็นระบบดิจิตอลนะครับผม สามารถเปิดออโต้ได้นะครับ ภายในก็จะดูหรูหราสปอร์ตมากนะครับ เกียร์ก็จะตกแต่งด้วยวัสดุ gloss black นะครับ แล้วก็หุ้มหนังเดินตะเข็บด้วยด้ายแดง ที่พักแขนจะมีเฉพาะแค่รุ่น เอส วี กับ RS นะครับ ในส่วนของพวงมาลัยด้านซ้ายจะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ ด้านขวาจะเป็นตัว cruise control นะครับ แล้วก็ถัดไปที่ก้านไฟเลี้ยวนะครับ คันนี้ก็จะมีสวิตช์ไฟตัดหมอกแล้วก็สวิตช์ไฟหน้านะครับ เราสามารถบิดได้เลย ในส่วนของเบาะคันนี้ค่อนข้างจะพิเศษนิดนึงนะครับ ในรุ่น RS นะครับ เบาะก็จะเป็นเบาะหนังกลับแบบนุ่ม บริเวณในส่วนที่สัมผัสกับสรีระนะครับ ส่วนข้างๆ ข้างหลังเบาะนะครับ จะเป็นหนัง พี วี ซี ส่วนด้านข้างเบาะเลย จะเป็นการใช้ด้ายนะครับ เดินตะเข็บด้วยด้ายสีแดง ทำให้เวลาเรามองเหลือบๆจะค่อนข้างที่จะสวยมากๆเลยครับ ส่วนที่พักแขนด้านหลังนะครับ จะมีเฉพาะรุ่น อาร์ เอส นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นช่อง power outlet ให้ สอง ช่องนะครับ ในส่วนด้านท้ายรถนะครับ ก็จะมีพื้นที่กว้างขวางไว้เก็บสัมภาระครับ แล้วก็สามารถพับเบาะราบได้เลยนะครับ เราก็จะมีอีกโหมดก็คือ อันนี้เราจะสามารถพับฝั่งเดียวได้ก็ได้นะครับ หรือว่า จะพับไปสองฝั่งก็ได้เช่นกัน แล้วก็ในกรณีถ้าเราจะต้องการขนของที่มีความสูงนะครับ เราสามารถพับเบาะขึ้นไปเพื่อขนของที่มีความสูงได้นะครับ จบไปแล้วนะครับกับคลิปแนะนำ City Hatchback RS นะครับ เดี๋ยวต่อไปผมจะพาไปดูสีอื่นๆบ้างนะครับ สวัสดีครับ